สวัสดีครับ ตอนนี้ครูก็จะมาสาธิตการใช้โปรแกรมสื่อดิจิทัลประกอบกับ GeoGebra Classic 5 นะ อันนี้เป็นโปรแกรม GeoGebra Classic 5 นะสำหรับเขียนกราฟได้อย่างมหัศจรรย์สามารถลงตัวแปรได้ 2 ตัวเลย นะแล้วก็เป็นกราฟไดนามิกนะ การสอนเรื่องกราฟวงกลม การสอนเรื่องกราฟวงกลมนะ เราสามารถนะใช้เนี่ยสร้างได้เลย นะ มาดูการเดินทางจุด อาจจะให้มหัศจรรย์นะก็เอาไปเก็บจุด B ไว้ก่อนจุด B นี่ก็ ซ่อนวิธีการซ่อนนะซ่อนอย่างนี้นะ อย่าไปลบนะลบไม่ได้เพราะว่าเราต้องการให้วงกลมมีขนาดคงที่อย่างนี้ แล้วก็จุด A ก็อยู่ตรงนี้ จุด A อยู่อย่างนี้นะ นั่นเป็นจุด C พอจุด C เสร็จ เราจะให้ดูทางเดินของจุดนะที่มีอะไรบังคับที่มีรัศมีบังคับ มีรัศมีบังคับ ก็ ทำอย่างนี้ทำดูตามนะ จากนั้น ตรงเนี้ยซ่อนนะอย่าไปลบนะซ่อนเนี่ยตัวนี้ ไปเรียกว่า object ชื่อ C แล้วก็คลิกตรงนี้เพื่อซ่อน ซ่อนทำไมเราจะให้ตัว C เนี่ยวิ่งลากเส้น นะครับ ใส่สีอะไรก็ได้ตามนี้นี่สีคลิกมาดูตรงนี้สีอะไร สีน้ำเงินก็ได้สีแดงก็ได้ เอาสีแดงเนี่ย เสร็จแล้วก็คลิกขวา ก็ให้ตั้งอะไรแสดงรอยใช่ไหมตามแสดงรอยนะ แล้วก็เป็นแอนิเมชันกดตึ๊บปึ๊บเดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวก่อนแล้วก็ต้องแสดงรอยก่อน คลิปแสดงรอยก่อนแล้วก็ ไป นะมันเป็นจุดนะจุดมีเงื่อนไขว่า ค่า x กำลังสองบวกค่า y กำลังสองเท่ากับจำนวนรัศมีเนี่ยจุดมันต่อกัน การจะให้ลบ ก็ตรงนี้ เดี๋ยวนะมุมมอง แสดงภาพใหม่ป่ะนี่เห็นไหมแสดงภาพใหม่ refresh นะ refresh หน้าจอ นี่จะให้มันเล็กเส้นเล็กไม่น่าเกลียดก็มาเรื่องตรงนี้ จะให้เปลี่ยนสีก็เปลี่ยนตรงนี้ สีม่วงนะครับ ดูก็วาดรูปนะคลิก แล้วเราก็มาคลิกตรงนี้ นะนี่คือเห็นว่ามันเป็นจุดนะ จุดกันก็ที่จุดมาเบียดจนกลายเป็นเส้นมันนั้นจุดก็คือ x y กำลังใดๆบวกกันได้รัศมีกำลังสอง นะเอาผ่าแล้วตรงนี้ ก็ครูลบก่อนนะ ลบหมดเลย ลบตรงนี้ด้วย นะ refresh ลบมุมมองนั่นก็แสดงภาพใหม่ ทีนี้มาดู การสร้างเพื่อสอนเด็กเนี่ย ควรจะให้เป็นวงกลมไดนามิกเราก็ลงรัศมีตรงไหนก็ได้อย่าไปตรงนี้นะ ลงจุดไหนก็ได้ตรงนี้นี่คือจุดศูนย์กลาง เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ตั้งชื่อใหม่เป็นจุด O ก็ได้ นะครับเป็นจุด O โอเค ส่วนรัศมีเนี่ยเราก็ใช้ slider ใช้ slider ตรงนี้ คลิก slider นี้ให้เป็นจำนวนเต็มนะ ตั้งได้ตั้งแต่1ถึง30ส่วนเพิ่มได้ก็1คลิกนี้ ทีนี้เราจะสร้างนะ ทำอะไรเสร็จกดปุ่ม Escape ทุกครั้งนะเพื่อให้อะไรเพื่อตัวชี้ไปอยู่ตรง move ตรงนี้นะ จากนั้นเราจะสร้างวงกลมวงกลมนี้ใช้ตัวที่2ตรงนี้ตัวนี้ คลิกหนึ่งทีนะคลิก ไม่ใช่ละตรงนี้เราทำนี้ก่อนต้องไปจุดที่ศูนย์กลางก่อน แล้วมาตรงนี้แล้วก็มาจุดที่ศูนย์กลางใหม่ แล้วก็ใส่รัศมีก็คือตัวแปรคือตัว n ก็ใส่ตัว n ลงไป ตกลง เรียบร้อยกด escape เพื่อให้ตัวชี้ที่ move ตรงนี้ไหม ทำให้เป็นนิสัยเลื่อนจะเห็นว่าสมการมันเปลี่ยนเรื่อยๆดูนะตรงนี้ ถ้ามันอยู่ตรงกลางนี่นะสมการเป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ1นี่ไงคือวงกลม1หน่วย ทีนี้ครูจะดึงไอ้สมการนี้เข้ามาข้างใน กดลากเข้ามาอยู่ตรงนี้ กดลากมาแล้ว ตัวเล็กใช่ไหมนี่มันมี สมบัติขึ้นมานะถ้าเป็นตัวอักษรก็มี property ขึ้นมาเลยนะ ใหญ่มากโอเคกำลังสวย เสร็จแล้วเราต้องตรึงไว้ถ้าไม่ตึงเรากลิ้งลูกกลิ้งมันจะขยื่น นะ ตึงไว้ตึงตรงนี้ตึงตรงนี้ ลองกลิ้งลูกกลิ้งดูถ้าอยู่กับที่ก็โอเค นะครับ ตรงนี้มันตีกับเส้นกริดเราก็ไปตั้งพื้นเนี่ยมันเป็นสีขาวนะมันก็อยู่เห็นรอยอยู่เนี่ย นะครับลองดูนะนี่รัศมีไหมเห็นปะ เห็นยังเลื่อนนี่ก็ได้ นี่ รัศมีคือ นั่น รัศมีคือ3เนี่ย3เห็นไหม เห็นยังอันนี้คือสร้างเป็น ถ้าเกิดว่าจุดศูนย์กลางอยู่ที่-2 1ก็เป็นรูปเนี้ย-2 1ก็เป็นนี้ นะเพราะฉะนั้นคอนเทนต์มันเยอะถ้าเราไม่ใช้เทคโนโลยีช่วยมันยากที่จะสอนเด็กให้เข้าใจ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของวงกลมนะ วงกลมจะมี สมการอยู่2รูป รูปหนึ่งเราเรียกว่ารูปมาตรฐานในรูปนี้นะ x ลบ x กำลังสองอีกรูปหนึ่งเป็นรูปทั่วไปคือ ใช้กำลังสองสมมูลแตกตัวนี้ออกมานี่นะ ไอ้ตรงแตกตัวนี้ต้องแตกชื่อสมการคลิกขวา ไม่คลิกขวาแล้วเนี่ยมันมีบอกสมการแตกเนี่ย นะของตำราเรียนมันจะเอาค่าคงตัวไปไว้ข้างซ้ายก็เป็นบวก1ใช่ไหม อ่ะโอเคของ GeoGebra ครูเอาไว้งี้ก่อนนะ ทีนี้สมการที่ครู ใบงานที่ครูพัฒนาขึ้นเนี่ย ใช้เวลาหลายปีเป็น10 ปีอะไร ใช้สอนเด็กตอนที่ยัง ไม่เกษียณนะ ก็ เรียกว่ากดบ้านก่อน เรียกว่าพอจะเสร็จได้ก็นานทีเดียวแหละนะ เดี๋ยวขอดูนะ เนี่ยเรื่องที่ครูพัฒนาเอาวงกลม เอาของใครดีเอาเนี่ยวงกลมของอาจารย์ล่าสุดเลยผมเปลี่ยนหน้าจอใหม่ใครได้ เวอร์ชันเดิมก็คือเปลี่ยนแค่ปกนะเนื้อในเหมือนกัน นะว่างๆก็ทำเปลี่ยนน่าจะ ดูนะของครูช่วยอะไรได้บ้างสมการของครูเนี่ยอย่าง กำหนดจุดเนี่ย กำหนดจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด -94เนี่ยเราสามารถเลื่อนไปได้เลย นะครับ-94 -94 -94ดูตรงนี้ -94นะ แล้วก็รัศมีเท่าไหร่รัศมี2ก็ slider รัศมี2โอเค รัศมี2สมการจะเป็นอะไร สมการจะเป็นเดี๋ยวพูดยอดตรงนี้กัน มันใหญ่ไป เอาใหญ่พอ โอเค ฝนจะตกโอเคตรงนี้ มาดูสมการของครูนี่เอาครูเฉลยได้ดีกว่าเฉลยจุ๊บ เห็นนะ อันนี้ของครูจะเอาค่าคงตัวไว้ทางซ้ายให้ของขวาเป็นศูนย์แต่อันนี้ก็เอาค่าคงตัวไว้ทางขวาจะเป็นลบ เอาดูอีกข้อหนึ่ง3 ลบ 8ครูก็ดึงมาที่3 ลบ 8 3 ลบ 8รัศมี8ก็ขึ้นมานี่ รัศมี8ดูตรงนี้ n เท่ากับ9นะ n เท่ากับ8นี่ เนี่ยสมการจะเป็นอย่างนี้ สามารถเอาขยายจอสอนได้เห็นไหมลูกเห็นไหม เห็นนะ ได้หมดเพราะว่าสามารถตั้งโจทย์ได้ไม่จำกัดข้อนะทำใบงานปริ้นใบงานเนี่ยเด็กลอกกันไม่ได้นะตั้งโจทย์ทีปริ้นทีเด็กลอกกันไม่ได้ โอเคใบงานที่1ผ่านใบงานที่2แสดงจุดรอบแสดงจุดที่วงกลมอยู่บนเส้นรอบวงผ่านจุดนี้ มีจุดศูนย์กลางที่-4เส้นรอบวงผ่านจุดนี้ก็อธิบายง่ายก็ครูลบแหละ อันนี้ครูก็ลบไปลบเลยนะ ลบอันนี้มีจุด2จุด จุดอะไรมั่งครูก็ใส่มั่วไปเลยก่อนใส่มั่วไปก่อน2อัน ดูดิ จุดศูนย์กลางอยู่ที่-44อันนี้เป็นจุดศูนย์กลาง-44ตรงนี้ ผ่านจุด-33ผ่านจุด-33วงกลมก็จะเป็นอย่างนี้ใช้ตัวนี้เลยนี่ เห็นนะครับเรียบร้อย นะขยายก็ได้ลูกกลิ้งลูกกลิ้งขยายจอได้เห็นไหม ไฮเทคไหมเอาดูเฉลยเท่าไหร่ ลองดูนะ ดูตรงนี้ก็รู้แล้วนี่ เอา-44จุดศูนย์กลางอยู่ที่-44โอเคมานี่ โอเคนะเป็นไงอ่ะ ยังไม่ถูกยังไม่อะไรเดี๋ยวก่อนนะ จุดศูนย์กลางอยู่ที่-44 แล้วก็มีจุดผ่านอยู่ที่ลบ33โอเคเลย โอเคไหมเนี่ยเห็นไหม x บวก4กำลัง2 y ลบ4กำลัง2เท่ากับ2เห็นไหม โอเคป่ะ ถ้าคลิกขวานี่เป็นรูปสมการทั่วไปก็ ปึ๊บนี่เลยเห็นป่ะเหมือนกันเดะเลย อีกสักข้อนึงก็ได้ จุดศูนย์กลางอยู่ที่ลบ52ย่อลงมาก่อนลบ52 52ผ่านจุดอะไรลูกผ่านจุดลบ41ผ่านจุดลบ41ตรงนี้เห็นไหม โอ้โหนี่ไงตรงกันเป๊ะเลยไหม ตรงกันเลยเนี่ยสมการใช่ไหม ใช้ไปสอนเด็กได้อันอื่นผ่านนะต่อไปตั้งโจทย์นี่ ตั้งโจทย์นี่ก็ปริ้นให้เด็กนะตั้งปริ้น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 10ชุดก็ไม่เหมือนกันเลยลอกกันไม่ได้โอเค ต่อไปจุดศูนย์กลางกับเส้นสัมผัสมีการสนุก อันนี้สามารถทำได้ก็หาระยะทางจากจุดนี้ไปยังเส้นนะใช้สูตรเนี้ยสูตรระยะทางเนี่ย นะข้อนี้ตอบ x กำลัง2บวก y กำลัง2ลบ 2x บวก 2y ลบ7เอามาดูรูปธรรมของเขาจะเป็นยังไง ก่อนอื่นเราต้องสร้างเส้นสัมผัสขึ้นมาก่อนใช่ไหม หรือจุดศูนย์กลางก็ได้นะ1ลบ1 1ลบ1ก็จุดนี้ถูกไหมนี่จุดศูนย์กลางของวงกลม เส้นที่สัมผัสวงกลมชื่ออะไร 3x ถูกนะอันนี้ถูกนะเดี๋ยวงง ขยายหน่อย 3x 3x ลบ 4y 3x ลบ 4y 3x ลบ 4y บวก8เท่ากับ0นี่คือเส้นสัมผัส ถ้าถามว่าเราจะสร้างรูปยังไงเราก็สร้างเส้นตั้งฉากก่อนดีนะเพื่อหาจุดตัด นะฮะตรงนี้ใช้ในเครื่องมือในเส้นตั้งฉากไหม เส้นตั้งฉากก็มีจุดมีเส้นสร้างเส้นก็ได้เส้นกับจุดก็ได้ แล้วเราก็หาจุดตัดก็เอา A มาใส่เลยเนี่ยใส่ชื่อจุดเลยมันตัดมันไม่รู้หรอกเราต้องใส่จุดให้มัน เสร็จแล้วเราก็สร้างวงกลมโดยใช้วงกลมตรงนี้แหละเนี่ยนี่จุดศูนย์กลางนี่เส้นผ่าน ดูนี่ นะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวดูดิถูกไหม ลองคลิกดู ตู้มเหมือนไหมล่ะ เป็น x กำลังสองโอเคเลยเหมือนเดะเลยไหม ลากมาดูขยายใหญ่ก็ได้แต่ไม่ต้องมาลากนะ อันนี้เราแสดงให้เด็กดูตรงนี้ ทำผิดก็ Ctrl Z มันก็ไม่ต้องมายุ่งมันแล้วนะครับ ส่วนเส้นที่สัมผัสเราก็เอาไว้แต่เส้นตั้งฉากเนี่ยเราต้องเก็บ ต้นไว้ให้เด็กไม่งงเนี่ยคือเส้นสัมผัส เสร็จแล้วเราก็ลากเส้นสัมผัสก็คือตั้งฉากกับเส้น รัศมี เส้นสัมผัสเพราะนั้นสมการของวงกลมวงนี้ก็คือตรงนี้เพราะฉะนั้นฝึกโจทย์ได้ไหมฝึกโจทย์ได้ นะเฉลยหมดได้ เฉลยเจาะจงข้อได้นะไม่มีในโลกนะครูคีโมครูพงศักดิ์คีโมประจำไม่มีใครเชื่อ ต่อไป มีจุดศูนย์กลางเส้นสัมผัสวงกลมซึ่งหาจุดศูนย์กลางรัศมีจากสมการ มีสมการทั่วไปมาให้ ลบ ลบ นะ อันนี้เราก็สามารถพิมพ์ได้แล้วนะเนี่ยพิมพ์ไปเลยเนี่ยเดี๋ยวมันสร้างวงกลมไม่ได้ดู โปรแกรมอะไรสร้างได้โปรแกรมฟรีอะไรที่ทำได้อย่างนี้โอเค เดี๋ยวกัน x กำลังสองใช่ไหมล่ะ x กำลังสอง บวกจริงๆ y บวก y กำลังสอง คือเครื่องหมายยกกำลังแหละ ตรงเลข6 2อะไรอ่ะลบ 8x ลบ 8x ลบ 10y ลบ 10y นี่เราแสดงให้ดูว่ามันเป็นรูปธรรมยังไงเด็กมันคิดไม่มีรูปธรรมก็จินตนาการยาก เท่ากับ0มาดูวงกลมเกิดแล้ว แล้วดูเราก็รู้เลยเนี่ยนะ เพราะนั้นจุดศูนย์กลาง โอ้เดี๋ยวก่อน ทำผิดเนี่ย ลง Ctrl Z มันก็หายไป ตอนนี้เราเพียงทำผิดเรามักจะไม่ลืมกด Escape นะเพื่อให้จุดมันไปอยู่ที่ move ไอ้เมาส์อยู่ที่ move เรามาดูนี่ นี่ตรงนี้จุดศูนย์กลางได้ไหมล่ะจุดศูนย์กลางนะครับ จุดศูนย์กลาง เพราะนั้นรัศมีเป็นยังไง ลองดูนะ ทำเนี่ยก็ทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์นั่นแหละเห็นไหมจุดศูนย์กลางจะอยู่ที่45เนี่ยคำนวณเสร็จเลย45ใช่ไหมเนี่ยลองดูลองจุดดูจริงไหม นี่45เห็นปะ แล้วก็วงกลมเดิมเนี่ยเป็นอย่างนี้เราต้องทำมาเป็นรูปกำลังสองสมบูรณ์เพื่อหา h หา k นี่ไงตอบแล้วรัศมี1หน่วยใช่ไหมตรงเป๊ะเลย อันนี้เหมือนกันเนี่ยเหมือนกัน นะครับเหมือนกัน โอเคตรงนั้น ก็สามารถสร้างจุดเนี่ยทำอะไรไหม หาจุดรัศมีการพิมพ์ก็ง่ายๆ x กำลังสองก็พิมพ์ไปเลยบวก y กำลังสองลบ 2x โจทย์ตั้งได้เป็นพันพันข้อหมื่นข้อไม่รู้เฉลยที่เดียวหมดได้ นะจะคลิกขวาเฉลยหน้าจอได้ เพราะนั้นการใช้สื่อเนี่ยถ้าใช้ใบงานกับสื่อดิจิตอลGeoGebra เนี่ย work เลยนะครับเนี่ยใช้โดยเฉพาะโจทย์ละคนก็เหมือนกันทีนี้มาดู การใช้สื่อดิจิตอลตัวนี้อันนี้คงไม่บันทึก นะครับสามารถใช้สอนได้ คลิกขวาจะสอนได้ ขยายหน้าจอได้ นะครับถ่ายหน้าจอได้ นี่ไงสอนได้ทีละข้อ โอเคไหม โอเคนะวันนี้เอาไว้แค่นี้ส่วนโจทย์ละคนเดี๋ยวให้ดูโจทย์ละคนโจทย์ละคนนี่ก็เอาไว้สอบไอ้นี่หมายถึงว่า โจทย์แบบแรกโจทย์อย่าให้มันมีอย่างเดียวก็ เวลาตั้งข้อสอบก็ได้ อันนี้เป็นแบบที่สองอันนี้เป็นแบบที่สาม นะ มันมีอยู่สามที่อย่าง อันนี้เป็นสามอันนี้เป็นสี่อันอื่นก็แล้วแต่ อันนี้ก็ตั้งโจทย์ขึ้นมาเราก็เฉลยได้ทีเดียวเหมือนกัน อันนี้ใช้ตั้งข้อสอบได้ นะ ร่างข้อสอบที่มันไม่เหมือนกันบ้างครับ โอเคนะครับวันนี้เอาไว้แค่นี้หนึ่งโปรแกรมเรียบร้อย ก็เดี๋ยวเอาขึ้น YouTube ให้ดู